สวัสดีค่ะ Quality Express Talk ขอพาทุกท่านไปเปิดตำนานม้าไม้กรุงทรอย หรือม้าโทจันกลศึกม้าไม้ พร้อมย้อนรอยมหาสงครามกรุงทรอยแห่งตุรเคีย มหากาพย์อันเลื่องชื่อของยุโรป เรื่องราวจะเป็นยังไง กรุงทรอยมีจริงหรือไม่ ไปไขคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ทรอยคือชื่อเมือง ส่วนโทรจันคือชาวเมืองกรุงทรอย ก็จะได้ยินทั้งม้าไม้กรุงทรอยและม้าโทรจันให้รู้ไว้ค่ะว่าเป็นเรื่องเดียวกัน สำหรับตำนานม้าไม้กรุงทรอยมาจากมหากาพย์สองเรื่อง The Iliad และ The Odyssey ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป ลายปากกาของโฮเมอร์นักกวีโบราณ เป็นเรื่องราวสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพชาวกรีกและกองทัพชาวทรอย วันนี้บิวจะขอหยิบยกช่วงไฮไลท์สำคัญของสงครามในช่วงปีที่สิบ ปีสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์ตำนานม้าไม้กรุงทรอยจากมหากาพย์ The Iliad มาเล่าให้ฟังกันค่ะ หลังจากเกิดชนวนความขัดแย้งเรียกว่าศึกชิงนางก็ได้ค่ะ ที่เจ้าชายปารีสแห่งทรอยไปลักพาตัวเจ้าหญิงเฮเลน ชายาของพระเจ้าเมเนลาอุส กษัตริย์แห่งนครสปาร์ตากรีก ด้วยเสน่หาในความงามทำให้สงครามนี้เกิดขึ้นร้อนระอุ พระเจ้าเมเนลาอุสจึงยกทัพไปโจมตีเมืองทรอย รวบรวมไพร่พลมหาศาล สู้รบกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ แต่ทำยังไงก็ตีเมืองทรอยไม่แตกสักที จนมาถึงปีที่สิบ ในที่สุดกองทัพกรีกก็ได้คิดแผนกลอุบายขึ้นว่าให้สร้างม้าไม้ตัวใหญ่แต่ข้างในกลวงเพื่อซ่อนทหารกรีกเอาไว้ด้านในม้าไม้ตัวนี้ แล้วเข็นไปไว้หน้ากำแพงกรุงทรอย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของขวัญเสมือนว่ากองทัพกรีกได้ยอมแพ้ต่อกรุงทรอยแล้ว และทำการเผาค่ายตัวเองทิ้ง พร้อมถอยทัพออกห่างจากกรุงทรอย เพื่อให้แผนการนี้แนบเนียนมากยิ่งขึ้น หลังจากชาวเมืองทรอยเห็นม้าตัวนี้ ต่างก็พากันยินดีว่าเราชนะแล้ว เฮกันใหญ่เลยค่ะ และเข็นม้าตัวนี้เข้าเมือง โดยที่ไม่รู้เลยว่าบ้านเมืองตนเองกำลังจะเจอกับหายนะแบบไม่คาดคิด เมื่อทหารและชาวเมืองทรอยต่างพากันเมาหลับไหล ไม่มีสติถึงเวลาทหารกรีกที่ซ่อนตัวอยู่ในม้าไม้ ก็ได้ออกมาไล่ฆ่าฟันชาวทรอย พร้อมเปิดประตูเมืองให้กองทัพกรีกเข้ามาถล่ม เรียกได้ว่าเละแทบจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ เป็นอันว่ากรีกก็ยึดกรุงทรอยได้สำเร็จ ส่วนเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงใครที่ยังอินไม่จบไปหาอ่านภาคต่อกันได้เลยนะคะ กับเรื่อง The Odyssey ซึ่งเป็นเรื่องราวหลังจากจบสงครามกรุงทรอยนั่นเอง และถ้าถามว่ากรุงทรอยที่เราพูดพูดกันเนี่ยมันมีจริงไหมหรือเป็นแค่เรื่องแต่งสนุกสนุกเท่านั้น บอกเลยนะคะว่ากรุงทรอยในมหากาพย์อันโด่งดังเนี่ยแต่ดันมีจริงซะอย่างนั้น ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ไฮริช ชลีมาน นักโบราณคดีชาวเยอรมัน ได้ขุดพบซากเมืองทรอย และพบว่าทรอยแบ่งเป็น เก้า ยุค ตั้งแต่ยุคสำริด สามพัน ปีก่อนคริสตกาล จนถึงคศ สี่ร้อย จุดที่ค้นพบซากเมืองทรอย ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เมืองชนะคาเลประเทศตุรกี ใครที่ไปเที่ยวก็อย่าลืมแวะไปถ่ายรูปเช็คอินกับแลนด์มาร์คสำคัญ ม้าไม้จำลองเมืองทรอยสองแห่ง ที่แรกม้าไม้จำลองเมืองทรอยริมทะเล บอกก่อนนะคะว่าม้าไม้ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวเดียวกับที่ทหารกรีกเข้าไปอยู่นะ แต่เป็นม้าไม้จากภาพยนตร์เรื่องทรอยในปี สองพันสี่ ที่ทางผู้สร้างได้มอบให้ ส่วนอีกตัวม้าไม้ตัวแรกตั้งอยู่ในตำแหน่งของกรุงทรอยในอดีตจริงๆค่ะ ตามตำนานกรีกโบราณเลย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของม้าไม้กรุงทรอยที่บิวนำมาฝากกัน สนใจทักจองทริปไปเที่ยวตุรกีกับเรา Quality Express ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอนหน้าอยากให้ Quality Express Talk ไปบอกเล่าเรื่องราวที่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ